สวัสดีครับผมสารวัตรหนุ่มโฆษกตำรวจสระแก้วนะครับพร้อมด้วยเพื่อนข้าราชการตำรวจสระแก้วนะครับในวันนี้ก็จะมาอวยพรปีใหม่ให้กับท่านผู้ชมผู้ฟังที่ติดตามรับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ตลอดจนพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับผ่านบทเพลงนี้ครับผม
สวัสดีวันปีใหม่พาน ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เลิกยามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสม นิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองใน วันปีใหม่ ขอชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่ เธอ
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับโชคดีนะครับ